ชุมชนปลอดขยะบ้านหนองสองห้อง รวมใจพี่น้องกับเทศบาลสร้างผลงานดี ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งราชบุรี มี Zero Waste Community ที่เลื่องลือคือหนองสองห้อง สู้จริงหรือเปล่า เพื่อบ้านเราพร้อมสู้จริงไหม สร้างชุมชนงามตางามใจ ร่วมมือไว้ลายให้คนยกย่อง ลุงป้าน้าอา คุณตาคุณยาย พี่พี่น้องน้องๆลูกหลานเยาวชน ทุกทุกคนรวมใจไฟปอง พวกเราชาวหนองสองห้อง ร้อยดวงใจสู้ไปด้วยกัน ใจต้องรวมกันแต่ขยะนั้นต้องคัดแยกไว้ ช่วยกันบอกต่อใส่ใจ รักโลกให้แจ่มนานนานใช้แล้วใช้ซ้ำนำมาใช้ใหม่ลดการใช้งาน Reduce Reuse Recycle กันทุกทุกวัน SCG ร่วมใจประสาน สร้างชื่อเสียงให้ราชบุรี ชุมชนปลอดขยะบ้านหนองสองห้อง รวมใจพี่น้องกับเทศบาลสร้างผลงานดี ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งราชบุรี มี Zero Waste Community ที่เลื่องลือคือบ้านหนองสองห้อง ใจต้องรวมกันแต่ขยะนั้นต้องคัดแยกไว้ ช่วยกันบอกต่อใส่ใจ รักโลกให้แจ่มนานนานใช้แล้วใช้ซ้ำนำมาใช้ใหม่ลดการใช้งาน Reduce Reuse Recycle กันทุกทุกวัน SCG ร่วมใจประสาน สร้างชื่อเสียงให้ราชบุรี ชุมชนปลอดขยะบ้านหนองสองห้อง รวมใจพี่น้องกับเทศบาลสร้างผลงานดี ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งราชบุรี มี Zero Waste Community ที่เลื่องลือคือบ้านหนองสองห้อง ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งราชบุรี มี Zero Waste Community ที่เลื่องลือ คือบ้านหนองสองห้อง
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วม ขบวน แห่ถ้วยพระราชทานในวันนี้นะครับ
รถตู้ SCG เดี๋ยวเดินหน้าไปได้เลยนะครับ
มี Zero Waste
เราจะมีนางรำ2ชุดนะครับนางรำ2ชุดไปก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเดินนะครับตอนนี้ให้รถตู้ไปจอด
Reduce Reuse รีไซเคิลกันทุกวัน
ขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานขยับเข้ามาเลยนะครับแล้วต่อไปด้วยพี่น้องที่มาร่วมแสดงความยินดีต่อท้ายนะครับ
ชุมชนปลอดขยะบ้านหนองสองห้อง รวมใจพี่น้องเทศบาลสร้างผลงานดี
ครับตอนนี้เวลา 15:25 นาทีนะครับ ก็เป็นไปตามกำหนดเสื้อเขียวจะร่วมเดินนะครับชุมชนเสื้อเขียวถ้าร่วมเดินไปเข้าขบวนเลยนะครับ ชุมชนบ้านหนองสองห้องเสื้อเขียวทุกท่านนะครับ
หนองสองห้อง
เข้าขบวนเลยครับเข้าขบวนเลยนะครับ
กับเทศบาลสร้างผลงาน
ภาพจะได้ออกมาสวยนะครับ
ตำบลกรับใหญ่ ชุมชนปลอดขยะบ้านหนองสองห้อง รวมใจพี่น้องกับเทศบาลสร้างผลงานดี ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งราชบุรีมี Zero Waste Community ที่เลื่องลือคือหนองสองห้อง สู้จริงหรือเปล่าเพื่อบ้านเราพร้อมสู้จริงไหมสร้างชุมชนงามตางามใจร่วมมือไว้ลายให้คนยกย่อง ลุงป้าน้าอาคุณตาคุณยายพี่พี่น้องน้อง ลูกหลานเยาวชนทุกทุกคนรวมใจไฟปองพวกเราชาวน้องสองห้องร้อยดวงใจสู้ไปด้วยกัน ใจต้องรวมกันแต่ขยะนั้นต้องคัดแยกไว้ ช่วยกันบอกต่อใส่ใจ รักโลกให้แจ่มนานนานใช้แล้วใช้ซ้ำนำมาใช้ใหม่ลดการใช้งาน Reduce Reuse Recycle กันทุกทุกวัน SCG ร่วมใจประสานสร้างชื่อเสียงให้ราชบุรี ชุมชนปลอดขยะบ้านหนองสองห้อง รวมใจพี่น้องกับเทศบาลสร้างผลงานดี ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งราชบุรีมี Zero Waste Community ที่เลื่องลือคือบ้านหนองสองห้อง ใจต้องรวมกันแต่ขยะนั้นต้องคัดแยกไว้ ช่วยกันบอกต่อใส่ใจ รักโลกให้แจ่มนานนานใช้แล้วใช้ซ้ำนำมาใช้ใหม่ลดการใช้งาน Reduce Reuse Recycle กันทุกทุกวัน SCG ร่วมใจประสานสร้างชื่อเสียงให้ราชบุรี ชุมชนปลอดขยะบ้านหนองสองห้อง รวมใจพี่น้องกับเทศบาลสร้างผลงานดี ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งราชบุรีมี Zero Waste Community ที่เลื่องลือคือบ้านหนองสองห้อง ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งราชบุรีมี Zero Waste Community ที่เลื่องลือ คือบ้านหนองสองห้อง
เดี๋ยววันนี้ชุมชนบ้านหนองสองห้องมาร่วมแสดงความยินดีด้วยกันทั้งสองห้อง ชะลอนิดครับชะลอนิดครับ สวยงามมากครับนางรำมองมุมบนนี่สวยงามมากแถวตรงดีมากเลย เคลื่อนได้เลยครับขยับเดินหน้าได้เลยครับ
เฮ้ยช่างภาพมาลำอะไรวะเนี่ย
ถือป้ายเฉยๆห้ามยุกยิก สวยงามมากครับมองมุมบนนี่สวยงามมาก มุมสวยครับมุมนี้มุมสวยเลยครับ เดินหน้าได้เลย ครับเดินหน้าได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้ชุมชนบ้านหนองสองห้องมาร่วมแสดงความยินดีด้วยกันทั้งชุมชน คุณดำรงวงทอง ซึ่งอยู่ในชุมชนบ้านหนองสองห้อง ผลงานเพลงนี้ นำมาสู่ ชุมชนปลอดขยะ รางวัลชนะเลิศ ประจำปีพุทธศักราช
ชุมชน
2560
รักโลกให้แจ่มนานนานใช้แล้วใช้ซ้ำนำมาใช้ใหม่ลดการใช้งาน
ได้ประทับ ขึ้นแท่นพิธีเป็นที่เรียบร้อย
Reduce SCG ร่วมใจประสานสร้างชื่อเสียงให้ราชบุรี
ทุกท่านก็ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับ
ชุมชนปลอดขยะบ้านหนองสองห้อง รวมใจพี่น้องบอกต่อใส่ใจ รักโลกให้แจ่มนานนานใช้แล้วใช้ซ้ำนำมาใช้ใหม่ลดการใช้งาน Reduce Reuse ราชบุรี ชุมชนปลอด รีไซเคิลกันทุกวัน SCG ร่วมใจปลอดขยะบ้านหนองสองห้อง คือบ้านหนองสองห้อง ตำบล
ขึ้นมานะครับ ก็ขอเรียนให้ท่านนายธรรมรัตน์วงศ์พิทักษ์โรจน์นายกเทศมนตรีตำบลกรับใหญ่นะครับจะได้ถวายเครื่องสักการะ บ้านหนองสองห้อง Zero Waste รางวัลชนะ
พระรัตนตรัย ไหว้พระและสมาทานศีลรับศีลโดยพร้อมเพรียงกัน พุทธังภควันตังอภิวาเทมิธัมมังนัมสสามิ สุตา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตมิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสติพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี
ทิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยังอปราจิตปะลังเกยสีเสปังสุปะปะตังสุหนติตังสุขโนสุมโหนทนจะสุเยนทังความมยังปะทังกินาปะทังกินาลิกตวะ
นายกเทศมนตรีตำบลกรับใหญ่ ท่านที่3นายกู้ตระกูลว่องกุศลกิจอดีตนายกเทศมนตรีตำบลกรับใหญ่ ท่านต่อไปนะครับ ท่านต่อไปนะครับ ดร.ระวี อัฐวิไล
คุณบิดามารดาผู้ทรงคุณประเสริฐ ถวายเป็นพระปฏิ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิทตุมณิโชติระโส ยะถา ภัง
อิติโย วิวั
จันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวิวัชชันตุสัพพะโรโค วิมาเตภวันอันตรายโยสุขีโอนทังปัจจายโนจันต โรธรรมวันทสหสัมเพียนิยาติพิเตอันตลาการสุขิตาวิ
ครับตามกำหนดการที่ทางชุมชนได้ ทำเอาไว้แจ้งไว้นะครับ หลังจากก็จะมีชุดการแสดง ของชุมชนบ้านอ้ออีเขียว1ชุดนะครับ และชุดการแสดงบ้านหนองกลางด่าน1ชุดนะครับ ทราบว่าทางชุมชนได้จัดทำเวทีไว้ด้านในนะครับไว้ด้านใน เดี๋ยวเราคงต้อง
ทดสอบเรียกว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จังหวัด
ขอเสียงตบมือดังๆให้ท่านสสครับ
ราชบุรีครับ มาแสดงความยินดีกับชุมชนบ้านหนองสองห้องนะครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
แน่นอนเลยในระดับ
เรียนเชิญ
การเจริญท่านรอง เฉลียวจันเนตรนะครับท่านที่ปรึกษานายกนะครับท่านประเสริฐศักดิ์อีกจอมนะครับ ท่านประธานท่านสมาชิกสภาเทศบาล ตำบล กับใหญ่นะครับทุกท่านนะครับท่าน ผู้นำนะครับโดย ท่านประธาน ชุมชนนะครับบ้านหนองสองห้องนะครับท่านประธานการุณมีล้อมนะครับท่านคณะกรรมการชุมชนทุกท่านนะครับและก็พี่น้องอสม กับผมนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีนะครับกำนันหยินหรือท่านนายกหยินของเรานะครับว่าชุมชนของเรานั้น ในเขตตำบลกับใหญ่ได้รับรางวัล Zero Waste อยากจะเรียน คุณลุงคุณป้าคุณอาพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ผมเองได้เป็นประธานนะครับอนุกรรมาธิการ แล้วก็เป็นรองประธานกรรมาธิการซึ่งดูแลองค์การมหาชนและกองทุนได้มาลงพื้นที่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะกราบเรียนกับทุกท่านสั้นๆครับว่าผมได้มานะครับประชุมที่นี่มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรณภพเหลืองไพโรจน์มาประชุมด้วยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับตอนนี้ท่านไปเป็นผู้ตรวจแล้วนะครับก็คือท่านคือเราได้เชิญผมเองได้เชิญอพทนะครับก็คือองค์การพัฒนาการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะครับซึ่งเป็นองค์การมหาชนมาประชุมที่บ้านโป่งครับที่ผมเล่าให้ฟังเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับห้องทุกท่านนะครับว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าผมเอง กำลังจะยกระดับนะครับเรากำลังยกระดับให้บ้านโป่งเป็นเมืองท่องเที่ยวแต่ถ้าบ้านเราไม่สะอาด บ้านเราไม่น่าดูบ้านเราไม่น่าเที่ยวแล้วเขาจะมาเที่ยวได้อย่างไรครับฉะนั้นสิ่งที่สำคัญ
เดี๋ยวลำเสร็จแล้วจะได้มอบนะครับ เตรียมมาด้านหน้าเวทีไว้ด้วยครับ ครับผม
ครับผมเนี่ย
ใส่แล้วดอกไม้งาม
บำรุงต้นบำรุง
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตเรียนเชิญนายโกตระกูลว่องกุศลจิตนะครับ
นี่เลยปุ๋ยนะครับมูลไส้เดือน
ครับ
นะฮะเป็นผลิตผลผลิตภัณฑ์ได้ครับเชิญ
มอบเองไหมหรือลูกสาว ลูกมาไหมครับ
เจ๊พร
เจ้าของมูลไส้เดือนมาไหมครับมา
เจ๊พรฮะเชิญเจ๊พรหรือว่าลูกสาวอยู่ไหนครับเจ๊พรเชิญครับ
มาเลยครับถือไปมอบให้เลยครับถือไปมอบให้เลย
อันนี้เจ๊พรหรือลูกสาวฮะเนี่ย
ลูกสาว
เจ๊ไม่มาเหรอฮะ เจ๊เป็นใครวะเขาอยู่ไหน
อยู่ในหมู่บ้านนี้แหละอ้อยเขียวอ้อยเขียวบอกว่าไม่ได้เพราะเลี้ย
อ๋อ เอาสีน้ำเงินด้วยสีน้ำเงินครับมาด้วยมา
งไม้ด่างไว้เยอะบอกไม่ได้ไม่ยอม
ได้ครับได้
สำหรับผู้มาร่วมงานวันนี้เดี๋ยวได้ด้วย
ครับผมข้างหน้าเรารับซื้อ
ตลอดจนพนักงานเจ้าหน้าที่ของเทศบาล กรับใหญ่นะครับทุกๆคนนะครับแต่ผมมีโอกาสมาทำงานในพื้นที่นะเป็นเวลาประมาณ3 ปีนะครับก็ได้เห็นการทำงานเรื่องการแก้ปัญหาจัดการขยะเนี่ยตลอดมาต่อเนื่องนะครับได้มีโอกาสปีที่ผ่านมานะครับก็ทำให้การประกวดของ พวกเรานะครับในระดับตำบลนะครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับที่ไปรับถ้วยพระราชทานนะครับกับท่านประธานการุณมีล้อมแล้วก็ท่านผู้ช่วย มานพแสงโสดนะครับ วันนี้นะครับโครงการนี้สำเร็จได้นะครับ เริ่มต้นจาก ท่านอดีตนายกผู้ตระกูลนะครับที่มีแนวความคิด โครงการกำจัดขยะ อย่างปลอดภัยและถูกต้องนะครับเริ่มตั้งแต่ หมู่บ้านลังพับมานะครับ